สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องร้อนๆในสังคมกันหน่อยนะครับ เรื่องเงินวัดม่วงที่บางแคครับ เงินสด สิบ ล้านกับทองคำอีก สองร้อยห้าสิบ บาท หายไปจากกุฏิเจ้าอาวาส
ค่ะ มูลค่ารวมกันนี่เยอะมากนะคะ ยี่สิบ กว่าล้านบาทเลยทีเดียว ก็เป็นข่าวที่คนตามกันเยอะมาก
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายทางเลย ทั้งจากคลิปสัมภาษณ์เจ้าอาวาสเอง แล้วก็มีพระนิทัศน์ อดีตพระคนสนิทที่ออกมาเอ่อเปิดเผยข้อมูลอีกมุมหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเห็นจากนักวิชาการศาสนา แล้วก็อดีตตำรวจด้วยนะคะ ที่ให้มุมมองเข้ามา เราจะมาลองไล่เรียงกันดู
มาลองเจาะลึกกันดูครับว่าข้อมูลแต่ละฝั่งเป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจบ้าง หรือตรงไหนที่เอ่อยังเป็นคำถามอยู่
ค่ะ เริ่มจากฝั่งเจ้าอาวาสก่อนเลยนะคะ ท่านก็ยืนยันนะคะ ว่าเงินกับทองที่หายไปเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของท่านเอง
สะสมมานาน
ค่ะ ท่านบอกว่าสะสมมาจากการปฏิบัติศาสนกิจ สี่สิบ กว่าพรรษาเลย แล้วท่านก็เชื่อว่าถูกขโมยไปจริงๆ แต่ไม่ได้เจาะจงว่าสงสัยใครเป็นพิเศษ
แต่เหมือนท่านจะพุ่งเป้าไปที่พระนิทัศน์นิดหน่อยไหมครับว่าอาจจะสร้างเรื่องเพราะเคยมีปัญหากันมาก่อน
อืม ท่านก็พูดทำนองนั้นนะคะ ว่าอาจจะเกิดจากความโกรธแค้นที่พระนิทัศน์ถูกขับออกจากวัดไป เพราะเรื่องความประพฤติ แล้วท่านก็ย้ำด้วยว่าบัญชีวัดกับบัญชีส่วนตัวเนี่ยแยกกันชัดเจนเลย พร้อมให้ตรวจสอบ
ครับผม
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งท่านยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยมีทองหายไปแล้วครั้งหนึ่งประมาณ ห้าสิบ บาท
อ้าวเหรอครับ แล้วตอนนั้นแจ้งความไหม
ไม่ได้แจ้งค่ะ ท่านบอกว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โต
อืม ก็น่าคิดนะครับ เอาล่ะ นั่นคือมุมของเจ้าอาวาส ทีนี้มาฟังอีกด้านบ้าง จากพระนิทัศน์ข้อมูลนี้ดูจะ เออ คนละทางเลย
คนละทางเลยค่ะ คือทางพระนิทัศน์มองว่าการหายไปของเงินและทองครั้งนี้มันเป็นการหายทิพย์นะคะ
หายทิพย์หมายถึงจัดฉาก
ประมาณนั้นค่ะ ท่านเชื่อว่าเป็นการจัดฉากขึ้นมาเอง ท่านอ้างว่าท่านรู้เรื่องภายในเยอะ เพราะเคยเป็นเหมือนมือขวาของเจ้าอาวาส และก็กล่าวหาเลยว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไม่ได้แยกบัญชี ใช้รวมกันหมด บัญชีวัด บัญชีส่วนตัว คือบัญชีเดียวกัน
โหแรงเหมือนกันนะครับ แล้วที่บอกว่าเป็นมือขวารู้ความลับนี่มีประเด็นอะไรอีกไหมครับ
ค่ะ ท่านอ้างไปถึงขั้นว่ารู้เรื่องที่เจ้าอาวาสเคยรับซื้อของโจร หรือแม้แต่เรื่องที่แบบว่าซื้อตำแหน่งเจ้าคุณอะไรทำนองนั้น
โหเรื่องใหญ่เลยนะนั่น
ซึ่งท่านบอกว่าเรื่องพวกนี้แหละที่เป็นปมขัดแย้งกันมาตั้ง ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
อันนี้ต้องย้ำนิดนึงว่าเป็นคำกล่าวอ้างจากฝั่งพระนิทัศน์นะคะ
ค่ะ
ครับ เข้าใจครับ แล้วเรื่องที่ว่ามีคนเข้าไปขโมยได้ยังไงในเมื่อกุฏิดูปลอดภัยมาก พระนิทัศน์ว่าไงครับ ตรงนี้
อันนี้เป็นข้อสังเกตสำคัญเลยค่ะที่พระนิทัศน์ยกมา ท่านบอกว่ากุฏินี่โอ้โหระบบป้องกันแน่นหนามาก มีล็อกหลายชั้น
ครับ
มีกล้องวงจรปิดรอบกุฏิ แล้วก็มีสุนัขด้วย รอตไวเลอร์นะคะ
โหรถไวเลอร์เลย
ค่ะ ท่านก็เลยมองว่าการจะเข้าไปขโมยของในนั้นได้นี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
แล้วเรื่องกล้องวงจรปิดล่ะครับ เห็นว่ามีประเด็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ พระนิทัศน์บอกว่ากล้องหลายตัวในวัดหรือรอบกุฏิเนี่ยมักจะถูกปิด หรือบางทีก็ไม่ได้เปิดใช้งานเป็นปกติอยู่แล้ว
อ้าวเหรอครับ บิดเป็นปกติ อันนี้ยิ่งน่าสงสัยไปอีกว่า ตกลงมันเสียหรือจงใจปิดหรือยังไงกันแน่
ก็นั่นนะสิคะ ตรงนี้ตำรวจคงต้องไปสืบสวนต่อว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญหรืออดีตตำรวจที่ให้ความเห็นในคลิปต่างๆ เขาก็มองว่าเอ่อเงินสด สิบ ล้านเนี่ยสำหรับพระระดับเจ้าคุณที่มีกิจนิมนต์เยอะๆ มีลูกศิษย์ลูกหาให้ปัจจัยเยอะๆ ก็อาจจะพอเป็นไปได้
อืม ก็อาจจะ
แต่ว่าการมีทองคำแท่งถึง สองร้อยห้าสิบ บาทนี่สิคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นการเก็งกำไร ซึ่งมันดูจะผิดปกติไปหน่อยสำหรับวิถีของพระสงฆ์
ครับ เข้าใจได้ แล้วทางตำรวจตอนนี้เขาดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ
ก็กำลังเร่งทำงานกันอยู่ค่ะ ทั้งเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ อย่างพวกลายนิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุ ตรวจสอบเส้นทางการเงินต่างๆ
ครับ
แล้วก็สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไวยาวัจกร คนขับรถ หรือแม้แต่ตัวเจ้าอาวาสเอง
สรุปแล้วถ้ามองจากมุมคนนอกเนี่ย มีจุดไหนที่ดูเป็นข้อสังเกตหรือแบบข้อสงสัยหลักๆบ้างครับ
มีหมา มีกล้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องที่เจ้าอาวาสไม่แจ้งความตอนที่ทองหายไป ห้าสิบ บาทครั้งก่อน อันนี้ก็ทำให้คนตั้งคำถามได้เหมือนกันนะ
อืม ทำไมถึงไม่แจ้ง
ครับ แล้วก็มีเรื่องท่าทีการให้สัมภาษณ์ของเจ้าอาวาสบางครั้งที่อาจจะดูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเหตุผลในการเก็บทองหรือประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะที่สังคมให้ความสนใจเยอะ
จริง ๆ เรื่องการจัดการเงินวัด ความโปร่งใส บัญชีส่วนตัว บัญชีวัดเนี่ยเออมันก็เป็นประเด็นที่เราได้ยินกันอยู่เรื่อย ๆ เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียว
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นประเด็นเชิงโครงสร้างที่ใหญ่กว่าแค่กรณีนี้เลยนะครับ แล้วก็ขออุตนิดนิดนึงนะครับเพื่อความชัดเจน
ครับผม
วัดม่วงที่เป็นข่าวเนี่ยคือวัดม่วงเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับ ที่หน้าวัดมีอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน ไม่ใช่วัดม่วงที่อ่างทอง หรือวัดม่วงแคแถวเจริญกรุง คนละวัดกันค่ะ อ๋อ ครับ ชัดเจนครับ ขอบคุณครับ คือตอนนี้ข้อมูลจากแต่ละฝ่ายนี่มันดูขัดแย้งกันชัดเจนมากจริง
ค่ะ สถานการณ์แบบนี้แหละค่ะที่ข้อมูลมันสวนทางกันแล้วหลักฐานที่แบบชี้ชัดไปเลย มันก็ยังต้องรอการพิสูจน์อยู่ มันก็สะท้อนให้เห็นความท้าทายเหมือนกันนะคะ ในการตรวจสอบความโปร่งใสของสถาบันที่คนให้ความศรัทธาเยอะๆ
ครับ
มันก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า แล้วสังคมเราจะมั่นใจในระบบการจัดการภายในองค์กรทางศาสนาแบบนี้ได้ยังไง เมื่อมันเกิดเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ยากแบบนี้ขึ้นมา ก็น่าคิดต่อนะคะ